ฮึมดูจากปกคลิปท่านผู้ชมก็รู้แล้วใช่ไหมว่า เอ็กโซเดีย มันโหดขนาดไหน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องยูกิโอในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องบทบาทของมอนสเตอร์ตัวหลักของตัวละครหลักในเนื้อเรื่องนะครับวันนี้เอา เอ็กโซเดีย มาเลยนะครับผมโดยที่ว่า เอ็กโซเดีย ก็เป็นมอนสเตอร์ที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะรู้จักมันดีอยู่แล้วนะครับกับการที่ว่ามันมี part ทั้งหมดห้าส่วนของมันหลังจากนั้นเรารวบรวมบนมือได้ครบห้าส่วนปุ๊บเราก็จะเป็นฝ่ายชนะการ duel ทันทีนะครับตัว เอ็กโซเดีย เนี่ยบอกได้เลยว่ามีร่างแยกโผล่ออกมาเยอะแยะมากมายครับผมคือในซีรีส์ของมันเนี่ยมีการ์ด เอ็กโซเดีย นู่น เอ็กโซเดีย นี้ซึ่งเงื่อนไขอ่ะมันก็จะออกทรงนี้กันหลายตัวเหมือนกันนะครับกับการที่ว่าสามารถชนะตามเงื่อนไขได้ซึ่งผมเคยทำเป็นจักรวาลการ์ดไว้นะครับการ์ดซีรีส์ของ เอ็กโซเดีย เนาะอันนี้แนะนำว่าให้ไปหาดูกันแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาบทบาทของ เอ็กโซเดีย ที่อยู่ในอนิเมะมาพูดคุยมาเจาะมาขยี้ให้กับท่านผู้ชมฟังครับว่าการ์ดที่มีเอฟเฟกต์โคตรโหดมหากาฬนั้นน่ะมีการเอาไปใช้ในบทบาทการตีความในอนิเมะยังไงบ้างซึ่งพอผมรวบรวมข้อมูลมาทำในคลิปนี้ได้นะคลิปนี้สามารถเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่าหก Duelist ผู้ใช้ เอ็กโซเดีย นะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยบทบาท เอ็กโซเดีย มันจะไม่เหมือนกับ Kuriboh ไม่เหมือนกับ Black Magician Girl ที่ทำไปก่อนหน้านี้ที่ว่ามันเป็นแบบมอนสเตอร์ของยูกิโดยตรงอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่า เอ็กโซเดีย นะครับเป็นมอนสเตอร์ที่ถูกใช้ด้วย Duelist หลายคนเลยซึ่งวันนี้ผมคัดมาจากในซีรีส์อนิเมะของภาค Duel Monster กับภาค GX เป็นหลักนะครับแล้วถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าในของภาค Movie จะไม่ได้มีบทบาทของ เอ็กโซเดีย มาให้พูดถึงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็จะเอาเรื่องราวของในอนิเมะภาคแรกสองร้อยยี่สิบสี่ตอนกับของภาค GX ที่เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบตอนมาพูดคุยกันซิว่าหก Duelist ที่มีการใช้ เอ็กโซเดีย ให้เราเห็นนั้นเขาใช้ในบทบาทอะไรแล้ว เอ็กโซเดีย นั้นถูกปู้ยี่ปู้ยำเอ้ยไม่ใช่แสดงศักยภาพของตัวเขาเองนั้นน่ะได้ดีมากแค่ไหนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาพูดถึงบทบาทการเป็นมอนสเตอร์ของยูกินะครับที่จริงใช้คำว่าเป็นมอนสเตอร์ของยูกิก็ไม่ได้นะเป็นมอนสเตอร์ของปู่ยูกิมาก่อนนะครับคือปู่ยูกิเนี่ยเขาเปิดร้านการ์ดของเขาแล้วเขาก็มี deck ของเขาเองด้วยแล้วในภาค Duel Monster ตอนแรกเลยเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ว่าไคบะอยากได้การ์ด Blue Eye ของคุณปู่ซุงโรคุมาซิและทีนี้คุณปู่ไม่ให้นะครับเพราะว่าเป็นการ์ดสำคัญมากที่ได้รับมาจากเพื่อนของเขาและทีนี้ไคบะเองก็เลยมีการมาใช้กำลังในการที่จะชิงการ์ด Blue Eye จากปู่มาแล้วปู่ที่เสียการ์ด Blue Eye ไปก็ฝาก deck ของตัวเองให้หลานรักเนี่ยไปต่อสู้กับไอ้ไคบะเพื่อที่จะทวงจิตใจแห่งคุณธรรมของมันกลับคืนมาเพราะว่าตอนนี้ไคบะคุงเขาหลงอยู่ในพลังแล้วก็เชื่อมั่นในพลังของการ์ดอย่างเดียวไม่มีหัวใจเลยอ่ะก็ว่ากันไปนะครับแล้วยูกิเองก็เอาการ์ดของปู่มาใช้ไม่ว่าจะเป็นการ์ดพวกแบบอัศวินไกอา Black Magician อย่างนี้เนาะนับว่าเป็นการ์ดของคุณปู่ซุงโรคุมาก่อนได้แต่ว่ายูกิที่มีการปะทะกับไคบะในครั้งนั้นนะครับก็มีปริศนาอันนึงที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือการ์ดชิ้นส่วนที่ถูกผนึกทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนซ้ายแขนขวาขาซ้ายขาขวาอย่างเงี้ยซึ่งยูกิก็ต่อสู้ไปโดยที่ว่ารวบรวมการ์ดชิ้นส่วนของเอ็กโซเดียไปเรื่อยๆด้วยโดยศัตรูตอนนั้นที่เผชิญก็คือไคบะที่ใช้ Blue Eye White Dragon สามใบนะครับโอ้ บอกได้เลยว่ายุคนั้นถ้าเจอ Blue Eye เข้าให้ปุ๊บเนี่ยโอกาสชนะของอีกฝ่ายหนึ่งจะค่อนข้างยากแล้วเพราะว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีสูงนะครับแต่ด้วย skill พระเอกเนาะ เอ็กโซเดียก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาจากการที่ยูกินั้นสามารถจั่วการ์ดได้ด้วยพลังแห่งปาฏิหาริย์นะครับเพราะที่จริงแล้วถ้าเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของเอ็กโซเดียในเนื้อเรื่องช่วงนั้นเนี่ยมันจะบ่งบอกได้ว่าเอ็กโซเดียนั้นน่ะแทบจะไม่มีใครเคยสามารถรวบรวมได้ครบเพราะด้วยเงื่อนไขที่ว่าการรวบรวมครบเท่ากับว่าเอาชนะอย่างนี้นะครับมันเป็นเงื่อนไขที่เป็นไปได้ยากมากเลยอ่ะอันนี้ก็คือเป็นการบอกเล่าให้มันดูเวอร์ไว้ในอนิเมะนะว่าการที่จะทำแบบนี้ได้ต้องเป็นตัวละครสำคัญอย่างพระเอกของเราเท่านั้นเลยนะครับซึ่งยูกิสามารถทำได้เรียกเอ็กโซเดียออกมาแล้วก็จัดการกับไคบะไปซึ่งพอจัดการกับไคบะเสร็จปุ๊บถือว่าได้สะสางเรื่องราวที่คุณปู่ฝากไว้นะครับว่าเคลียร์จิตใจที่ชั่วร้ายของไคบะไปซิที่เขาหลงซึ่งพลังเนี่ยมันก็คงจะทำให้ไคบะคุงนั้นสามารถคิดอะไรได้จากการแพ้ยูกิไปครั้งนี้นะครับซึ่งการที่ยูกิเขามี deck นี้เอาไว้นะครับเขาก็ได้เดินทางไปยัง Duelist Kingdom เพราะว่าตอนนั้นเปกาซัสเขามีแผนสกปรกนิดนึงนะครับไม่นิดนึงหรอกก็เยอะอยู่นะครับคือจับวิญญาณของปู่ยูกิเป็นตัวประกันไว้ใช่ไหมแล้วก็ให้ยูกิคุงนั้นมาต่อสู้ที่ Duelist Kingdom ซะดีๆซึ่งระหว่างที่ยูกิเดินทางไปนะครับแหมเอ็กโซเดียก็อายุขัยสั้นซะเหลือเกินนะคือได้ไปเจอกับ Duelist คนหนึ่งครับผมนั่นก็คือ Insector ฮางะซึ่งฮางะนะครับเขาเป็น Duelist ที่เป็นแชมป์ของญี่ปุ่นนะคือฝีมือก็ต้องพอตัวเลยนะครับแต่ทีนี้ไอ้เรื่องราวที่ว่าไคบะพ่ายแพ้ให้กับยูกิมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะประธานไคบะคอร์ปอเรชั่นแพ้แบบนี้นะครับก็เป็นข่าวลือไกลแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งนี่แหละที่ทำให้ตัวยูกิต้องไปต่อสู้ที่ Duelist Kingdom เพราะว่าแผนของเปกาซัสมันมีเบื้องหลังเบื้องลึกที่เยอะกว่านั้นนะครับแต่ใดก็ตามแล้วเรื่องที่ยูกิพ่ายแพ้เนี่ยก็ได้รับรู้มาว่ามันเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์นะที่ว่าสามารถเรียกเอ็กโซเดียออกมาจัดการกับไคบะคนนั้นได้ซึ่งฮางะที่รู้เรื่องราวว่าเอ็กโซเดียมันน่ากลัวอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยบอกว่าอืมยูกิฉันอยากจะขอดูการ์ดเอ็กโซเดียหน่อยสิอืมการ์ดเอ็กโซเดียมันดีแบบนี้เองสิเนาะรวบรวมได้ครบห้าใบเราก็ชนะเลยฉันน่ะคิดวิธีการเอาชนะการ์ดใบนี้มาตลอดเลยนะเอจะเอาชนะการ์ดใบนี้ได้ยังไงดีอ๋อคิดออกและคือการโยนการ์ดเอ็กโซเดียทิ้งลงทะเลไปเลยนั่นเองครับผมซึ่งนั่นแหละครับฮางะที่มันขอดูการ์ดของยูกิเนาะมันก็ได้ทำการทิ้งการ์ดเอ็กโซเดียทั้งหมดลงไปในทะเลซึ่งการทิ้งการ์ดเอ็กโซเดียไปในทะเลทั้งหมดนั้นนะครับแน่นอนว่านี่คือจะทำให้ยูกิไม่สามารถใช้เอ็กโซเดียได้อีกตลอดกาลนั่นเองครับผมซึ่งพอเอ็กโซเดียร่วงลงทะเลไปแล้วนะครับเพื่อนรักของยูกิอย่างโจโนจิเลยนะเขาก็ไม่ยอมให้การ์ดของเพื่อนรักของเขาต้องลงทะเลไปแบบนี้แน่นอนโจโนจิก็คือพุ่งลงทะเลไปเพื่อที่จะเก็บการ์ดเอ็กโซเดียที่หล่นอยู่ในทะเลนั้นนะกลับคืนมาหายูกิได้ซึ่งสุดท้ายแล้วเก็บมาได้แค่สองใบนั่นคือแขนซ้ายแล้วก็ขาขวานะครับอันนี้ถือว่าแหว่งไปพอสมควรนะสามใบที่เหลือก็คือปลิวลงหายไปในสู่ก้นทะเลเลยตรงนี้ก็คือสร้างความเจ็บปวดให้กับยูกิมากเลยนะครับเจ็บปวดทั้งที่ว่าตัวเองต้องสูญเสียการ์ดไปแบบนี้กับการเจ็บปวดที่ฮางะมันบังอาจมาทำกับการ์ดแบบนี้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่ทำให้ยูกินั้นนะตั้งเป้าเลยว่าคู่ต่อสู้คนแรกบน Duelist Kingdom ก็คือฮางะซึ่งฮางะที่มันทิ้งเอ็กโซเดียลงทะเลไปก็ว่าจังไรแล้วนะครับมีประเด็นเสริมอีกนิดนึงนะครับกับการที่มันไม่สำนึกเลยก็คือ ยูกิเนี่ยมี Starship หนึ่งดวงนะครับคือเดิมมันมีสองแต่ว่าหนึ่งคือมอบให้กับโจโนจิไปทำให้เขาเหลือ Starship ดวงเดียวแต่ไปต่อสู้เดิมพันกับฮางะที่มี Starship สองดวงเนี่ยยูกิบอกว่าถ้าแกแพ้ฉันขอ Starship สองดวงของแกมาก็คือแกไสหัวไปจากเกาะนี้ได้เลยและยังบอกกับฮางะว่าอีกหนึ่งดวงที่ขาดไปของฉันเนี่ยไม่ต้องสนใจนะถ้าเกิดว่าฉันแพ้จริงๆแล้วก็ฉันให้หนึ่งดวงนี้พร้อมกับ deck ที่เป็นดั่งชีวิตของฉันเลยซึ่งพอได้ยินอย่างนี้ปุ๊บฮางะมันบอกว่าอะไรรู้ไหมมันบอกว่าโอ้ถ้าเกิดว่ารู้ว่าจะชนะยูกิและได้ deck ของยูกิมาแบบนี้ไม่น่าทิ้งเอ็กโซเดียลงทะเลไปเลยนะเนี่ย นะครับก็คือไม่ได้สำนึกนะอย่างที่ว่าสมแล้วจริงๆที่มันต่อสู้กับยูกิครั้งนี้แล้วก็โดนยูกิบี้จนเละไปและแชมป์ญี่ปุ่นคนนี้ก็ถูกขับไล่ออกจาก Duelist Kingdom ไปเป็นคนแรกๆเลยนั่นเองครับซึ่งบทบาทที่เป็นมอนสเตอร์ของยูกิก็ประมาณนี้แหละนะครับก็มีปมหลายๆปมเนาะที่นำมาซึ่งการได้เอ็กโซเดียแล้วก็เสียเอ็กโซเดียไปแบบนี้ครับทีนี้บทบาทต่อมานะครับก็คือการเป็นมอนสเตอร์ของ Rare Hunter ซึ่งอันนั้นนะครับเป็นการ์ดปลอมนะครับผมบอกได้ตรงนี้เลยนะพวก rare card เหล่านี้ Rare Hunter ก็จะสามารถใช้ได้นะครับแล้วนั่นแหละครับผมการ์ดเอ็กโซเดียมันก็มีการก๊อปปี้จนสามารถได้ชิ้นส่วนมาครบห้าอันแล้วทีนี้มีคนหนึ่งมันมาท้าสู้กับโจโนจิแล้วก็ใช้เอ็กโซเดียให้เราเห็นนะครับแม่ตอนที่หนึ่งปูไว้ซะดิบดีเลยว่าเป็นการ์ดในตำนานที่ต้องใช้ปาฏิหาริย์เท่านั้นในการเรียกนะครับแต่ว่าไอ้ Rare Hunter คือมันมีการ์ดที่สามารถเพิ่มจำนวนบนมือได้เรื่อยๆบวกกับการที่มันมีชิ้นส่วนของเอ็กโซเดียส่วนละสามใบนะครับที่ใส่ไว้ใน deck ของมันซึ่งข้อดีก็คืออาจจะเรียกได้เร็วหน่อยข้อเสียก็คืออาจจะได้ชิ้นส่วนซ้ำออกมานะครับและแถมข้อเสียให้อีกข้อหนึ่งยูกิบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแกก็จะไม่สามารถเรียกมอนสเตอร์ของแกลงมาบน field ได้แล้วเมื่อ field โล่งๆแล้วก็จะโดนมอนสเตอร์ของฉันบดขยี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะซึ่งจังหวะแรกที่ Rare Hunter มันสู้กับโจโนจิก็คือสามารถใช้เอ็กโซเดียจัดการกับโจโนจิแล้วก็ทำให้โจโนจิต้องสูญเสียเรดไอไปใช่ไหมและทีนี้พอยูกิจะมาเอาคืนให้นะครับโดยที่ตอนแรกโจโนจิก็ไม่ทันบอกนะครับว่าไอ Rare Hunter คนนี้มันใช้เอ็กโซเดียแต่ยูกิบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้วโจโนจิคุงฉันจะต่อสู้กับมันแล้วฉันจะมองแผนอันสกปรกของมันให้ออกให้ดูและยูกิก็มองออกจริงๆนะครับว่าไอคนเนี้ยมันคือผู้ใช้เอ็กโซเดียที่ว่าเอาแต่ส่งมอนสเตอร์ตั้งป้องกันมาไม่มีทีท่าว่าจะเอามอนสเตอร์โจมตีเข้ามาเท่ากับว่าวิธีการชนะของแกคือการรวบรวมเอ็กโซเดียให้ครบและพอเอ็กโซเดียครบเสร็จแล้วก็จะได้เอาเอ็กโซเดียนั้นมาเป็นตัวพลิกเกมทำให้ชนะยูกิได้สินะแต่ว่ายูกิเองก็มีแผนในการรับมือนะครับซึ่งเอ็กโซเดียที่ปกติแล้วต้องถืออยู่บนมือให้ครบอย่างนี้เนาะเราก็จะเริ่มได้เห็นแล้วว่าไอ้ผู้ใช้เอ็กโซเดียมันจำเป็นต้องเอาชิ้นส่วนบางส่วนของเอ็กโซเดียมาซึ่งการเอาชิ้นส่วนของเอ็กโซเดียลงมานั้นนะครับก็เป็นแผนของยูกิที่สามารถใช้ Chain Destruction ในการทำลายชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งทั้งสามใบของไอ้ deck Rare Hunter นั้นไปอะเนาะซึ่ง combo นี้ก็ทำให้ไอ้ผู้ใช้เอ็กโซเดียไม่สามารถรวบรวมชิ้นส่วนได้ครบห้าใบแล้วนั่นเองครับยูกิก็ยังบอกเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่การ์ดปลอมและไอ้พวก Rare Hunter อย่างแกเนี่ยมันไม่มีจิตใจของการเชื่อมั่นในการ์ดเพราะฉะนั้นแล้วแกก็เลยไม่สามารถเชื่อมั่นในเอ็กโซเดียได้จนถึงวินาทีสุดท้ายยังไงล่ะและการ์ดเอ็กโซเดียที่เป็นการ์ดปลอมนี้นะครับเมื่อพ่ายแพ้ให้กับยูกิแล้วยูกิก็เอามาฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหมดเลยครับผมไปเอาการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งมาฉีกทิ้งกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ก็ได้ด้วยนะพระเอกเราและบทบาทต่อมานะครับผมคือบทบาทในช่วงการต่อสู้ในศึกโนอาครับตอนนั้นจะมีการใช้เอ็กโซเดียโดยไคบะโกซาบุโร่พ่อบุญธรรมของไคบะเซโตะนั่นเองครับโดยเป็นช่วงที่ว่าต่อสู้กับพวกบิ๊กไฟเสร็จแล้วชนะโนอาเสร็จแล้วแล้วก็ได้รู้ว่าไคบะโกซาบุโร่มันยังไม่ได้ตายสนิทนะ มันมีจิตที่หลงเหลืออยู่ในโลกไซเบอร์นี้แล้วก็ต้องการมาต่อสู้กับไคบะเพื่อที่จะเอาร่างกายของไคบะมาครอบครองนั่นเองครับโดยการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยโกซาบุโร่เขาศึกษาไคบะมาเป็นอย่างดีแล้วเขารู้เลยว่าเนี่ยไคบะเคยพ่ายแพ้ให้กับมุโตยุกิมาแบบนี้และเขาเองก็เอาเอ็กโซเดียมาข่มขวัญไคบะเล็กน้อยนะและไคบะก็บอกไปเลยว่าคิดเหรอว่าฉันน่ะจะเป็นคนที่ยึดติดกับความพ่ายแพ้ในอดีตแล้วโกซาบุโร่เองก็มีแผนอีกรูปแบบหนึ่งในการใช้เอ็กโซเดียซึ่งเอ็กโซเดียที่ไคบะโกซาบุโร่ใช้นะครับไม่ใช่เอ็กโซเดียที่ต้องรวบรวมบนมือให้ครบแต่เป็นการใช้พันธสัญญาแห่งเอ็กโซเดียแล้วก็อัญเชิญเอ็กโซเดียเนครอสออกมานั่นเองซึ่งเอ็กโซเดียเนครอสจะเป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยดูแล้วจะอ่อนนะแต่ว่าด้วยเอฟเฟกต์ในอนิเมะมันก็จะมีความโหดขึ้นมาเลยครับอธิบายอย่างนี้นะครับว่าเอฟเฟกต์ในอนิเมะเนี่ยมันจะค่อนข้างโกงกว่าของเอฟเฟกต์จริงๆนะคือด้วยความที่ว่า Exodia Necross มันต้องอัญเชิญด้วยการ์ดที่มีชื่อว่าพันธสัญญากับ Exodia แล้วตอนนั้นต้องมีชิ้นส่วนของ Exodia ทั้งหมดอยู่ในสุสานนะครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ของในเกมจริงๆเนี่ยคือการที่ถ้าไม่มีชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งของ Exodia อยู่ในสุสาน Exodia Necross ก็จะถูกทำลายทันทีนะครับแล้วก็พลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย point ในทุกๆ Standby Phase นะแล้วมันก็จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์กับดักอะไรเงี้ยนั่นคือจะเป็นเอฟเฟกต์พื้นฐานของตัว Exodia Necross key มันคือว่าต้องมีชิ้นส่วนครบอยู่ในสุสานนะครับแต่เอฟเฟกต์ในอนิเมะเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์ต่างกันเล็กน้อยครับคือถ้าเกิดว่าชิ้นส่วนไหนขาดไปเอฟเฟกต์ก็จะหายไปครับในความหมายคือชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ในสุสานจะทำหน้าที่ดังนี้ครับผมคือขาซ้ายนะจะไม่รับผลจากการ์ดเวทมนต์ขาขวาไม่รับผลจากกับดักแขนซ้ายคือไม่รับเอฟเฟกต์จากมอนสเตอร์แขนขวาคือโจมตีแล้วพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน แล้วก็ส่วนตัวจริงของ Exodia นะครับคือจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้อ่ะซึ่งท่านผู้ชมน่าจะเห็น point ความแตกต่างแล้วเนาะคือการเพิ่มพลังโจมตีก็คือเพิ่ม หนึ่งพัน และเพิ่มทุกครั้งที่มีการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนอกจากนั้นชิ้นส่วนอื่นๆก็คือทำให้ไม่รับผลนู่นไม่รับผลนี่นะครับแต่ทีนี้เอฟเฟกต์ที่มันจะป้องกัน Exodia ในจุดนั้นก็จะหายไปเฉยๆครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้า remove ส่วน Exodia ผู้ถูกปิดผนึกตัวเดียวนะครับแต่ว่าส่วนขาแขนยังอยู่ครบอย่างเงี้ย Exodia Necross ก็จะถูกทำลายจากการต่อสู้ได้แล้วก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับโดยที่ว่าไคบะเองก็เจอกับ Exodia Necross รับมือได้ค่อนข้างลำบากแล้วไอ้ไคบะโกซาบุโร่มันก็รู้เลยว่าถ้ามันทำแบบเนี้ยไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ไม่รับผลเอฟเฟกต์เวทมนต์กับดักแล้วโจมตีไคบะไปเรื่อยๆจังหวะหนึ่งที่ไคบะแค่ส่งมอนสเตอร์ออกมาไม่ได้ก็คือไคบะโกซาบุโร่จะเป็นฝ่ายชนะทันทีใช่ไหมซึ่งไคบะก็บอกไปเลยว่าสิ่งที่แกทำอยู่เนี่ยมันเป็นแค่วิธีการของ duelist กระจอกกระจอกคนหนึ่งที่ใช้มอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีสูงเข้าว่าและเดี๋ยวฉันจะสอนแก่นแท้ของการ duel ที่แท้จริงให้แกได้รู้เองซึ่งไคบะนะครับมี key card ที่มีชื่อว่า Soul Crush นั่นเองครับ Soul Crush คือจ่าย Life Point ห้าร้อย แล้วผู้เล่นทั้งสองฝ่ายก็จะสามารถ remove การ์ดที่อยู่ในสุสานของแต่ละฝ่ายได้นะครับโดยที่ว่าไคบะก็สามารถ remove การ์ดที่อยู่ในสุสานของไคบะโกซาบุโร่ได้แล้วไคบะเองก็ใช้ Life Point สองพันห้าร้อย ในการ remove ชิ้นส่วนทั้ง ห้า ของ Exodia ออกไปนะครับซึ่ง Exodia Necross ที่มีร่างสีดำๆนะครับพอถูก remove การ์ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ รื่อยๆปุ๊บก็กลายเป็น เอ็กโซเดีย เนครอสที่มีสีซีดนะครับกล่าวคือเป็น เอ็กโซเดีย สีส้มๆตามปกติที่เราได้เห็นกันในการ์ดนั่นเองครับและทีนี้ไคบะก็บอกเลยนะครับว่าที่ผ่านมาฉันต่อสู้กับวิญญาณของ เอ็กโซเดีย มาตลอดและคราวนี้มันจะเป็นการสะสางต้นตอที่เคยทำให้ฉันพ่ายแพ้เองแล้วไคบะก็อัญเชิญบลูอายออกมาด้วยการที่ว่าพลังโจมตีของ เอ็กโซเดีย เนครอสที่ไอ้ไคบะโกซาบุโร่มันอุตส่าห์เพิ่มไปถึง ห้าพันแปดร้อย ใช่ไหมครับพอไคบะใช้โซครัชรีมูฟชิ้นส่วนออกไปหมดปุ๊บนั่นแหละครับพลังกลับมา หนึ่งพันแปดร้อย เท่าเดิมแล้วไคบะก็ใช้บลูอายในการบดขยี้เอ็กโซเดียนะครับอันนี้เป็นไปได้ไหมว่าบทเขาปูมาให้แบบว่าบลูอายล้างแค้นเอ็กโซเดียที่โดนเล่นไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับตอนนั้นมีสามตัวเนาะแต่ว่าพอโดนพ่ายแพ้ตามเงื่อนไขปุ๊บบลูอายสามตัวก็เอาไม่อยู่แต่ว่าคราวนี้พอเอ็กโซเดียมันมาเป็นมอนสเตอร์ปุ๊บไคบะก็สามารถที่จะโจมตีบึ้มเข้าให้เอ็กโซเดียเนครอสเละสามารถเอาชนะไคบะโกซาบุโร่มาได้ในทันทีเลยครับต่อมาบทบาทที่สี่นะครับผมผู้ที่เป็นเจ้าของเอ็กโซเดียที่แท้จริงมาตั้งแต่เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วท่านนักบวชซิมอนนั่นเองครับท่านนักบวชซิมอนนะครับก็เป็นผู้รับใช้ฟาโรห์เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วเนาะเราจะได้เห็นว่าตอนยูกิมีการเข้าไปในโลกแห่งความทรงจำตอนนั้นก็คือได้พบกับพวกนักบวชต่างๆที่เป็นผู้ถือครองไอเทมพันปีซึ่งคุณซิมอนเนี่ยครับก็เป็นผู้ที่ถือครองกุญแจพันปีนะรับใช้องค์ฟาโรห์มาเปรียบเสมือนเป็นกุนซือคอยให้คำปรึกษานู่นนี่นั่นเป็นอย่างดีเลยครับโดยปกติแล้วเนี่ยการต่อสู้ในยุคนั้นนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าบาร์ซึ่งบาร์ก็คือจะเป็นมอนสเตอร์ของการ์ด Duel Monster นั่นแหละครับแล้วทีนี้ก็เอาไปต่อสู้กับพวกบาร์ที่ชั่วร้ายนะครับเวลาที่มันไปสิงผู้คนอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการเรียกออกมาแล้วก็มีการปะทะกันอ่าซึ่งก็จะมีรูปแบบการต่อสู้แบบนี้แต่ทีนี้นะครับบาร์สุดยอดของท่านซิมอนที่ไปใช้ตอนท้ายในการต่อสู้กับ last boss อย่างโซกเนาะนั่นก็คือเทพผู้พิทักษ์เอ็กโซเดียนั่นเองครับซึ่งเอ็กโซเดียตามคำพูดของซิมอนนะครับเขาก็จะบอกว่ามันเป็นเทพที่ร้ายกาจไร้เทียมทานแล้วก็มีพละกำลังอันมหาศาลที่มันก็เสี่ยงต่อปวงชนเหมือนกันถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยซิมอนก็ไม่อยากเอาออกมาใช้หรอกแต่ว่าตอนนี้จอมมารโซกมันโหดร้ายมากเกินไปแล้วถ้าเกิดว่าไม่เอาออกมาใช้เมืองก็ต้องล่มสลายอยู่ดีเขาก็เลยตัดสินใจที่จะอัญเชิญเอ็กโซเดียออกมาซึ่งเอ็กโซเดียนะครับผมสามารถต่อกรกับโซกได้ค่อนข้างโอเคนะแต่มันติดที่ว่าโซกบอกว่าเนี่ยไอตัวเขาอะมีพลังเป็นอนันต์แต่เอ็กโซเดียมันเป็นบาร์ที่มีพลังอ้างอิงมาจากตัวของมนุษย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีทางสู้กับโซกได้เด็ดขาดมันก็เป็นอย่างนั้นครับผมซึ่งเอ็กโซเดียแม้ว่าจะสามารถฟื้นฟูร่างกายได้บ้างเวลาต่อสู้แต่มันก็กินพลังวิญญาณของท่านซิมอนนะครับทำให้ท่านซิมอนเองก็ค่อยๆสูญเสียพลังงานวิญญาณไปเรื่อยๆจนไม่สามารถที่จะทนได้แล้วเอ็กโซเดียก็โดนการโจมตีของโซกเอาซะแบบผ่าครึ่งกันไปเลยทีเดียวเชียวนะ บทบาทในภาค Duel Monster ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ต่อมาก็จะพูดถึงบทบาทในภาค GX กันเลยนะฮะบทบาทในภาค GX ของ Exodia นะครับมีผู้ใช้ Exodia อยู่สองคนหลักๆเลยครับผมนั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่ามาแตงอ่าแต่ว่าเรียกมาแตงไม่ได้เราต้องเรียกว่ามาแตงที่ถูกยูเบลสิงนั่นเองครับคือตอนนั้นเป็นช่วงที่ว่าพวกจูไดแล้วก็พวกนักเรียนหรือกระทั่ง Duel Academia นะครับถูกดึงไปในโลกอีกมิติหนึ่งด้วยพลังของที่ว่ายูเบลเขาสามารถฟื้นคืนพลังขึ้นมาได้แล้วประมาณหนึ่งเนาะแต่เขาต้องการพลังการ duel มากไปกว่านี้ก็เลยดึงพวกจูไดเข้าไปต่อสู้ในมิตินั้นซึ่งในการต่อสู้ที่มิตินั้นมีการ duel แปลกๆที่ค่อนข้างเสี่ยงต่อชีวิตของพวกนักเรียนใน Duel Academia มากมายนะครับแล้วยูเบลเขาใช้จังหวะที่เข้าไปสิงร่างมาแตงแล้วก็มีการดำเนินแผนการไว้เพื่อที่จะไปเอาการ์ดเอ็กโซเดียเพื่อที่จะไปเอาการ์ดสามอสูรมายานะครับซึ่งแผนเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ มีอามอนที่ตอนแรกกะว่าเอ๊ยูเบลจะร่วมมือกับเขาในการทำแผนการไม่ใช่หรือ แต่ว่าทำไมถึงไปสิงร่างมาแตงซะได้ล่ะอ่าซึ่งตัวยูเบลเขาก็บอกว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงแผนเล็กน้อยอ่ะเออเพราะว่าตอนเนี้ยฉันมีสิ่งที่ต้องทำแบบนี้แบบนี้นะก็พยายามอธิบายให้กับอามอนแต่อามอนไม่สนใจอะไรมากมายและอยากรู้ด้วยว่ายูเบลมันตั้งใจที่จะทำอะไรก็เลยมีการท้าต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับโดยที่ในการต่อสู้ครั้งนั้นน่ะตัวยูเบลเขาจะใช้การ์ดเอ็กโซเดียนั่นแหละโดยที่ตอนแรกอามอนก็คิดไม่ถึงนะครับแล้วถ้าเกิดว่า duel ต่อไปแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นที่ชัดเจนว่าตัวของยูเบลสามารถที่จะรวบรวมชิ้นส่วนเอ็กโซเดียได้ครบแล้วก็เอาชนะอามอนและอามอนก็อาจจะเละเทะไปณจุดนั้นเลยก็ได้อ่ะแต่ว่าตอนนั้นนะครับมันมีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำคือการเอาการ์ดอสูรมายาออกมาเนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เกือบจะได้ใช้เอ็กโซเดียให้เราเห็นแล้วนะครับแต่การ duel ดันจบไปก่อนแต่ทีนี้เอ็กโซเดียก็จะถูกส่งมอบให้กับอามอนเพราะที่จริงแล้วถ้าเอาเป็นโลกอีกมิติหนึ่งที่เป็นโลกแห่ง Duel Monster ตอนนั้นนะครับเอ็กโซเดียถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของราชาได้เหมือนกันนะแล้วอามอนที่เขาต้องการจะปลุกพลังของเอ็กโซเดียขึ้นมาอย่างสมบูรณ์เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขหนึ่งซึ่งก็ได้มีการคุยกับยูเบลไว้นะครับยูเบลก็ได้มีการให้ยืมแขนเอาไว้ก่อนเพื่อที่อามอนจะได้ทำตามเงื่อนไขแล้วก็ปลุกพลังของเอ็กโซเดียมาแล้วก็ได้เป็นราชาอย่างที่ต้องการไว้ยังไงล่ะซึ่งสิ่งที่อามอนต้องทำคือการเอาเอโคที่เป็นคนรักของตัวเองมาเป็นเครื่องสังเวยในการคืนชีพเอ็กโซเดียซึ่งตอนนั้นคนที่ยอมให้สถานการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาดก็คือเอ็ดฟีนิกซ์นั่นเองครับเอ็ดเนี่ยเขาก็ได้รู้จักกับเอโคไม่นานนะแต่เขาก็รู้ว่าเอโคก็รักผู้ชายคนนี้มากแค่ไหนแล้วผู้ชายคนนี้มันจะเอาผู้หญิงที่รักมันขนาดนี้มาเป็นเครื่องสังเวยเพื่อคืนชีพเอ็กโซเดียเนี่ยนะบ้าบอคอแตกมากยอมไม่ได้แล้วเอ็ดฟีนิกซ์ก็ทำการ duel กับอาร์มอนการแรมซึ่งในศึกนั้นเอโคก็ยอมเป็นเครื่องสังเวยเพื่อคืนชีพเอ็กโซเดียนะและทีนี้พอเอ็กโซเดียคืนชีพขึ้นมามันไม่ใช่เอ็กโซเดียเปล่าด้วยครับมันเป็นเทพผู้ถูกผนึกขั้นสุดยอดเอ็กโซดิออสเลยครับซึ่งเอ็กโซดิออสนะครับจะมีเอฟเฟกต์ที่ว่าถ้ามันโจมตีหนึ่งครั้งเราจะสามารถส่งชิ้นส่วนของผู้ที่ถูกผนึกหนึ่งใบจากใน deck ลงไปสุสานได้เนาะซึ่งการทำแบบนี้ไปแล้วชิ้นส่วนของเอ็กโซเดียมันไปครบในสุสานปุ๊บเนี่ยจะทำให้เราสามารถชนะตามเงื่อนไขนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งแหละที่ว่าถ้าเกิดว่าเอ็กโซเดียไม่ต้องอยู่บนมือครบก็ได้แต่ว่าให้เอ็กโซดิออสโจมตีไปจนกว่าจะสามารถรวบรวมชิ้นส่วนครบในสุสานได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าชนะแล้วนะครับแล้วก็ทำได้จริงๆคือสามารถที่จะรวบรวมชิ้นส่วนได้ครบเอาชนะเอ็ดฟีนิกมาได้ซึ่งเอ็ดฟีนิกเองก็เจ็บปวดนะครับกับการที่ว่าอุตส่าห์ต่อสู้เพื่อเอโคแต่สุดท้ายแล้วเอโคก็ยอมเป็นเครื่องสังเวยซึ่ง Exodios นะครับถือว่าเป็นการ์ดที่มีความเป็น Exodia นะครับและ Exodia ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของราชานะครับแต่ในทางกลับกันมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยด้วยความที่ว่าเอโคเขากลายเป็นเครื่องสังเวยให้ตัวอาร์มอนเขาสามารถใช้งาน Exodios ได้แบบเนี้ยมันก็เปรียบเทียบเหมือนกับว่าการที่อาร์มอนเขาได้ต่อสู้ร่วมกับ Exodios เนี่ยเหมือนกับเขาได้ต่อสู้ร่วมกับเอโคคนรักของเขาด้วยนะครับและเขาก็ได้มีการเอา Exodia มาใช้อีกครั้งหนึ่งก็คือในช่วงการต่อสู้กับยูเบลนั่นเองครับผมตอนนั้นเนี่ยเป็นการต่อสู้ที่ตัวยูเบลก็จะมีการเหน็บแนมอาร์มอนนะครับว่าอาร์มอนใช้คนที่รักเป็นเครื่องสังเวยแบบนี้แล้วใครจะมายินดีกับการเป็นราชาของเธอล่ะซึ่งอาร์มอนเองนะครับเขาก็ยอมรับในส่วนนั้นแหละว่าสิ่งที่เขาทำมันอาจจะดูโหดร้ายกับผู้หญิงที่เขารักแต่ก็ไม่มีวินาทีใดเลยที่เขานั้นนะลืมเอโค ยังไงเอโคก็ยังเป็นผู้หญิงที่เขารักอยู่เสมออ่ะก็ว่ากันไปนะครับคือความรักสองคนเนี้ยมันก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงเนาะสำหรับเอโคกับอามอนที่เขารักกันแล้วก็มาทำอะไรแบบนี้แต่ใดๆก็ตามแล้วความรักน่าจะเป็นของจริงจริงๆครับเพราะว่ายูเบลก็สัมผัสได้ว่าอามอนเนี่ยมีคุณสมบัติของราชามากกว่าที่คิดอีกนะเนี่ยมีการใช้แบบ Exodios มาแล้วตอนแรกแต่ว่า Exodios นั้นก็โดนอามิไทจัดการไปก่อนครับแต่ใดๆก็ตามอามอนยังมีแผนสำรองที่สามารถใช้การ์ดอื่นในการต่อกรกับยูเบลได้เป็นอย่างดีนะซึ่งตอนนั้นก็คือเอา King Mist มาใช้ใช่ไหมอ่าและทีนี้สุดท้ายก็คือนำไปสู่การที่จะเอา Exodia มาใช้เผด็จศึกยูเบลอยู่ดีครับแต่ยูเบลก็อ่านทางไว้แล้วนะครับและทีนี้ก็เป็นจังหวะสุดท้ายที่ยูเบลสามารถสกัดการอัญเชิญ Exodia ด้วยการใช้ตัวยูเบลที่เป็นการ์ดตัวเองนี่แหละอัญเชิญลงไปบน field แล้วก็ทำให้มอนสเตอร์ที่ชื่อทอชโกเลมที่ตัวเองอัญเชิญไปบน field ของอามอนนะครับทำการโจมตีใส่ตัวเองแล้วอามอนก็ได้พ่ายแพ้ไปโดยที่ไม่ทันได้ใช้งาน Exodia นั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ Exodia ที่มีการปรากฏตัวขึ้นมาในอนิเมะทั้งสองภาคที่ผมได้ว่าไปนะครับลองทวนๆซิว่าเอ๊ะ Exodia เคยเอาชนะใครได้บ้างวะก็คือเคยเอาชนะเอ็ดฟินิกได้เนาะที่อามอนเขาใช้นะครับและนอกจากนั้นก็คือชนะโจโนจิได้นะครับและยูกิก็ใช้ชนะไคบะเออก็พอมีบทบาทชนะบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีความเป็นกระสอบทรายอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น Exodia Necross ที่โกซาบุโร่ใช้เนาะหรือกระทั่งเทพพิทักษ์ Exodia ที่ซิมอนเขาใช้ในการต่อกรกับโซกครับซึ่งบทมันปูให้เป็นกระสอบทรายบ้างอย่างนี้ก็คงช่วยไม่ได้สำหรับตัว Exodia ที่ก็เป็นความหลากหลายในบทบาทของเขาอีกทีหนึ่งกันแล้วกันครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบทบาทไหนของ Exodia สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะหรือถ้าท่านผู้ชมฟังคลิปนี้แล้วมีส่วนใดอยากจะเสริมเกี่ยวกับบทบาทของ Exodia ที่ผมได้เล่าไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นกันนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ